สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เจอกันอีกแล้ว
จาก
ไปทุกที่ที่อยากไป
และขุนเดชเสร็จ ขุนเดช Cycle Road ครับ
แหมสงสัยเสร็จทุกที่เนี่ย
วันนี้เราอยู่กันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตกับกิจกรรม
สามครับกลุ่มสามครับ เดี๋ยวครับบอย
New Yamaha XMAX Connected
Connected ใช่ครับ วันนี้เราก็มาทดลองนะครับ รถใหม่ล่าสุดนะครับ ของ Yamaha ที่มีการเปิดตัวในงาน Motor Expo 2022 ครับ
ก่อนใครเลย
ใช่ครับ เราก็จะเป็นสื่อกลุ่มแรกนะครับของประเทศเลยนะครับ ที่ได้มาทดลองขับขี่นะครับ
X-Max ตัวใหม่
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดเด่นของ New Yamaha XMAX Connected มีอะไรบ้างที่น่าสนใจไปดูกันครับ
ยังไง ครับน้องแบงค์ โฉมใหม่ครับวันนี้
อ่ะโอเคครับสำหรับเจ้า New Yamaha XMAX Connected นะครับ ตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะครับ ก็คือทางซ้ายมือของผมนั่นคือ
แดง
ขวามือเขียวดำนะครับ
เขียว
แล้วก็ทางด้านนู้นสีขาว
ขาว
ไปไกลๆนั้นก็จะเป็นสีดำแล้วจริงๆแล้วก็จะต้องเป็น
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินอีกคันหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับ
ด้านโน้น
โอเค เรามาดูกันว่า New Yamaha XMAX Connected มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
กลุ่มสามขอ
ใช่
เอาตั้งแต่ข้างหน้าก่อนเลย
กล้องอยู่นะฮะรอสักครู่นะครับ
โอ้โหชัดเจนเลยครับข้างหน้า ต้องบอกว่า ตัวเนี่ย
แบงค์ข้างหลังอย่าให้ตามทันนะข้างหลังด้วยอย่าให้ข้างหลังตามทันนะแบงค์
เขาต้องการให้เห็น ตัว X ด้านหน้าชัดเจน
ใช่ครับผม
โดยสื่อมาจากไฟหน้า
ใช่ครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นเหมือนเป็นรูปตัว X
ใช่
แล้วก็เป็น หลอดแบบ Full
LED
LED ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ล่าสุดจริง
ครับ
ๆ นะครับ ที่ใช้หลอด LED
ใช่
ทั้งคัน
ปกติเนี่ยพอเปิดไฟ Daytime Running Light แล้วเนี่ย
ครับผม
มันก็จะโชว์อย่างนี้แหละที่เราเห็นแต่พอเปิดไฟหน้าปุ๊บ
ใช่ครับ
มันจะกลายเป็นตัว X ทันที ต้องบอกโดดเด่นที่สุดแล้วตอนนี้
ใช่ครับ ครับผมก็เมื่อกี้จากที่ฟังข้อมูลนะครับ
นะครับ
ก็คือตัวด้านล่างเนี่ยเป็นไฟ daytime
Daytime Running Light
โอเคครับ ส่วนตัวบนนะครับ ขีดบนเนี่ยด้านขอบด้านนอกนะครับ ข้างบนเนี่ยจะมีทั้งหมด4ดวงนะครับขอบนอกเนี่ยจะเป็นไฟต่ำ
อ่า
นะครับ ส่วนขอบในเนี่ยครับ คู่ในเนี่ยก็จะเป็นไฟสูง
มาแล้วครับ
นะ
อ่า
แดดมาแล้ว
ครับเมื่อเราเปิด ไฟสูงนะครับไฟต่ำก็จะติดด้วยไฟสูงก็จะติดด้วย
ก็อยากให้ขับขี่รถความปลอดภัยนะครับ
อ่า
ก็จะขึ้นเป็นรูปสัญลักษณ์ตัว X
เราจะมีสถานี
ใช่
นะครับและที่เด่นขึ้นมานั่นก็คือที่กระพริบอยู่คืออะไรครับพี่
ทดสอบอยากให้พี่ๆทดลองนะครับ สมรรถนะการเบรกและการ
ไฟเลี้ยวครับ
ไฟเลี้ยวเปลี่ยนจุด
โหย้ายจากข้างล่างที่
ขับขี่นะครับในการคล่องตัวความคล่อง
ใช่ของเดิมนะครับ
เคยอยู่ตรงนี้
New Yamaha X-Max นะครับ
ย้ายมาอยู่นี่
ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับก็จะมีความเด่นมากขึ้นกว่าเดิม
Connected ของเรา เอาละครับ
ใช่เวลา
สังเกตง่าย
สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ
รถคันหน้าขับ
ครับ
ติดชิวได้เลยนะครับ
เขาจะได้มองเห็นว่าคุณเปิดไฟเลี้ยว
ใช่
ความยกมือครับความยกมือครับ
เพราะตอน คันเก่า
ครับ
ไปครับคันแรก
จะอยู่ข้างล่าง
ใช่
อาจจะไม่เด่นชัด
ที่สองตามไปครับ
ครับผม
ครับ
ครับแล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ เชฟด้านข้างเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็
อย่าแซงคันหน้า คันหน้าน้องไม่แข่งนะถ้าแซงเดี๋ยวค่อยแซงนะแซงคืนครับ
ในตัว พื้นผิวนะครับเขาจะมีการเล่นมุมนะครับ เล่นมุมกับแสงนะครับลักษณะเหมือนที่เขาบอกอะไรนะเหมือนประมาณ ภูเขาอะภูเขาที่มันจะมีเหลี่ยม
ภูเขาน้ำแข็ง
ตีเตรียมแต่งตัวรอเลย
ไปเหลี่ยมมานะครับซึ่ง
ใช่
นะครับ
เวลา สะท้อนกับแดดนะครับ มันจะมีเงา มีเหลี่ยมมีสันนะครับทำให้รถเนี่ย
10 นาทีนะ ถึงคิว
ดูมีความเท่นะครับ ความทันสมัย ความแข็งแกร่งบึกบึน
ใช่
ใช่ครับ แล้วก็
แล้วรูปร่างเนี่ยคือเขาก็จะเปลี่ยน shape ในส่วนที่ มุมแหลมมุมเว้าเนี่ยให้ดูมีพรีเมียมมากขึ้นเห็นไหมครับสีมันจะพรีเมียมมากขึ้น และตรงนี้มีช่องลมออกด้วยช่องระบายลม
ใช่
ระบายความร้อน
ตัวนี้ก็จะมีการใช่ครับมีทำร่องนะครับเพื่อระบายความร้อน
ใช่ต้องบอกว่าหรูหราขึ้น
ทำให้ ครับหรูหราขึ้น
กว่าเดิมเยอะ
แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย
ใช่
แล้วก็มาถึงในเรื่องของตรงนี้ผมเห็นเบาะตรงนี้ มันมีการเว้า
ใช่เพื่อให้ขาคนขับ
ครับ
แคบเข้ามาอีกจะได้วางเท้าได้ถึงพื้น
ถ้าเกิดอย่างนั้นก็แปลว่าผู้ขับขี่เนี่ยที่มีส่วนสูงที่ปานกลางไม่สูงมากก็สามารถ
อ่าฮะ
ขับขี่แล้วก็ควบคุมได้ง่ายขึ้นเพราะว่าขาแตะเท้าเอ้ย
อ่า เท้าแตะพื้น
<laughs> เท้าแตะพื้น <laughs> ครับ
<laughs> อย่างผมอ่ะสูง165
ครับ
ก็ ขับคันเดิม
ครับ
จะรู้สึกสูงสูงโยงๆและขาจะกลางๆ
อ่า ครับ
แต่พอมาขับคันนี้
ครับ
มีความรู้สึกคุมง่ายขาหนีบถึงพื้น
ครับ ตรงนี้ครับเรามาดูกันเลย นี่ครับ การเว้านะครับตรงนี้นะครับ
ใช่เว้าตรงนี้เข้ามา
จะมีการเว้าตรงนี้ครับเพื่อให้เบาะเนี่ยสามารถ หลบเข้ามานะครับต้นขาก็จะหนีบเข้ามาได้กระชับมากขึ้นนะครับ
ได้อีก ใช่ ใช่แล้วก็ พูดถึงเบาะเนี่ยก็จะเพิ่ม ความหรูหรามี ตัวปั๊ม เป็น X-Max ตรงนี้นะครับ
เป็นสัญลักษณ์นะครับ XMAX
ครับและเบาะก็จะเป็นเบาะสมัยใหม่ขีบแดง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ติดโลโก้ตัวนี้ด้วย
อืม
ซึ่งเสริมความเป็นพรีเมียมมากขึ้น
ครับ
นะครับไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนี่ครับขาดไม่ได้คือ Kevlar
ไอ้ยา
มี Kevlar ด้วยคือจริงๆแล้วมันเป็นชุดแต่ง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราบอกอีกทีนึงว่าชุดแต่งนี้มายังไง
เขาจะมีโปรโมชั่น
ช่วงท้ายใช่
ครับผม
เราก็ลงมาถึง
ไฟท้าย
ไฟท้าย
ไฟท้ายใหม่นะครับ
ไฟท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันก็บอกว่าเป็นสไตล์ X-Max เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเวลา
อืม
คุณตามหลังเนี่ย
ครับผม
คุณเวลาบีบเบรกมีคนบีบเบรกปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นรูป X
ครับผม
เช่นเดียวกับไฟหน้าครับ
อ่า ครับผมโอเคครับทีนี้มาต่อกันในเรื่องของระบบการสะเทือน การสะเทือนหน้า
ไม่พูดไม่ได้เลยตัวเนี้ย
โช้คหน้านี้ก็เป็นโช้คหน้าแบบสปอร์ต
ใช่
ก็จะเป็นแผงคอแบบ2ชั้น
ใช่เพราะเดิมเนี่ยจะมีแผงคออยู่แค่จับแค่ชั้นเดียวด้านล่าง
อืมครับ
พอเป็นแบบสปอร์ตปุ๊บจะเพิ่มแผงคอด้านบนอีก
เหมือนรถสปอร์ตใช่ไหมรถจักรยานยนต์ผู้ชายซึ่งจะเพิ่มความแข็งแรง
ใช่ อ่าฮะ
พอเพิ่มความแข็งแรงเนี่ยตัวนี้ก็จะสามารถควบคุมทิศทางได้แม่นยำ
แม่นยำขึ้น
ไม่ดิ้นไปดิ้นมานะครับ
ตอนที่เราขับในสนามอ่ะ
ครับ
จะมีสลาล่อมแล้วก็มีการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง
อืม ครับ
ไม่ดิ้นครับต้องบอกว่าไม่ดิ้นจริง
อืม
เอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่นะครับ
นะครับ ไหนนะมาถึงโช้คนี้แล้วโช้คหลังก็ไม่ใช่ย่อยนะครับในเมื่อโช้คหน้ามาแล้วโช้คหลังก็เพิ่มความหนึบ
ครับ ครับ
นะครับเพิ่มความหนึบให้กับล้อหลังและสวิงอาร์ม
ครับแล้วก็ปรับระดับความแข็งได้ปรับค่า preload ได้ครับ
ใช่ ใช่ นะครับครับ
นี่ที่ผมประทับใจเลยนี่เบรกหน้าเบรกหน้า
เฮ้ย
เบรกหน้าก้านเบรกหน้า
ไม่พูดไม่ได้อีก
คือเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรนะเขาบอกว่ารุ่นก่อนหน้าเนี่ยเวลาเรากำเบรกเนี่ยครับหรือว่าใช้เบรกเนี่ยนะ
หน้าทิ่ม
มันจะไวไป
ใช่
เนื่องจากองศาของการเบรกเนี่ยแต่ทีเนี้ยทางผู้ผลิตเขาก็เลยมีการดีไซน์ตัวก้านเบรกเนี้ยขึ้นมาใหม่นะครับ
การเบรก
เพื่อให้มีองศาที่ เหมาะกับมือของผู้ขับขี่มากขึ้น
เวลาบีบ
เวลาผู้ขับขี่เนี่ยบีบเบรกนะครับก็จะมีความละเอียดในการลงน้ำหนักเบรกครับ
อืม
ก็จะทำให้เวลาเราเบรกเนี่ยไม่หัวทิ่ม
ใช่
ประมาณนั้นไม่หัวทิ่มก็คือมันจะละเอียดมากขึ้นอ่ะ
อ่าฮะ
เราสามารถใช้น้ำหนักในการคุมเบรกหน้าได้ดีขึ้นครับ
ใช่ แล้วก็เบรกก็ยังเป็น ABS
ใช่ครับผมระบบเบรก
ให้ความมั่นคง
ใช่ครับ
มั่นใจได้
แล้วก็จะมีระบบ
ดีแน่นอน
traction control
อ่า
สามารถเปิดปิดได้
ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย traction control
ครับ
ต้องมีในรถขนาด 300 ซีซี
ใช่ครับผมส่วนตัว windshield บังลมหน้านี้นะครับก็สามารถปรับระดับได้นะครับแต่ว่าการปรับระดับเนี่ยคือจะต้อง
ใช่ ขันน็อตตรงนี้
ขันน็อตนะครับและย้ายตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง สามารถ ขยับขึ้นลงได้เนี่ยอยู่ที่5เซนติเมตร
อ่าฮะคือการปรับตัวนี้ก็ยังเหมือนรุ่นเก่าอยู่
ครับผู้ขับขี่ก็สามารถเลือกความสูงของชิลได้เนาะ
แต่รูปทรงของชิวเนี่ยเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับผมเปลี่ยนใหม่
เป็นดูพรีเมียมแล้วก็สปอร์ตขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ อ่ะต่อไป
มาจบกันที่หน้าจอเรือนไมล์ดีกว่าผมชอบโอเคครับ
หน้าจอเรือนไมล์ โอ้โห
หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้นะครับก็เป็นหน้าจอเรือนไมล์ แบบผสมกันนะครับเป็น Dual จอมิเตอร์นะครับก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ
อ่าฮะ
LCD นะครับ
อ่าฮะ
ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นจอสีแบบ TFT ครับ
TFT
ครับผมก็จะมี
พอขึ้นมาอย่างนี้แล้วคุณต้องกดโอเค
ใช่ครับกดปุ่มนี้นะครับกดปุ่ม Enter นะครับ1ครั้งนะครับเพื่อ
Enter ยอมรับ
รับทราบ
รับทราบ
การเตือนนะครับเรื่องในเรื่องของกฎหมายความอันตรายนะครับผมก็กด1ครั้งนะครับ
โอเค
ก็จะสู่ในหน้าจอของรายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งการ มันจะมีแบ่งหน้าจอออกเป็น2โหมดนะครับ
ใช่
ด้านบนก่อนเอาด้านบนก่อน
ด้านบนจะเป็นเรื่องของความเร็วเรื่องของน้ำมัน
ครับแล้วก็ระยะทาง
นะ ระยะทาง
แล้วก็สามารถปรับเป็นบอกทริปได้ด้วยจับทริป
ใช่
ว่าทริปนี้เราเดินทางไปกี่กิโลเมตร
ก็เหมือนกับ ไมค์ทั่วๆไป
ครับผม
แต่ที่สำคัญตอนนี้มาเป็นตัวล่างนี่ครับสำคัญเลย
ตัวล่างเยอะมากจากที่ฟังข้อมูลเนี่ยโอ้โหจำเกือบไม่หมด
ตัวล่างนี่ ใช่
แต่ก็ไม่หมดจริงๆ
มันมีฟังก์ชันอยู่9ฟังก์ชัน
9 ฟังก์ชันเนี่ย
แล้วยังมีแต่ละฟังก์ชันยังแยกย่อยไปอีก
ใช่ครับ9ฟังก์ชันนี่เป็นในหมวดของแอปพลิเคชัน Y Connect
ใช่
แล้วก็จะมีเนี่ยปรับโอ้โหเยอะมากครับเดี๋ยวไว้เรา เล่นแล้วเรามาให้ดูกันนะครับเพราะถ้าให้ปรับตอนนี้บอกตรงเลยว่าเยอะจนจำไม่ได้
เอาง่ายๆเลยเอาคร่าวๆก็คือ ตอนเนี้ย XMAX ตัวเนี้ย
ครับ
สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้
ครับ
แล้วที่ สำคัญเลยโดดเด่นที่สุดเลย มีแผนที่เป็นของ Garmin
ใช่ครับก็คือเราโหลดแอปพลิเคชัน Garmin นะครับติดตั้งนะครับสำหรับตัว New XMAX Connected ตัวนี้นะครับเฉพาะรุ่นนี้นะครับที่ทาง Yamaha เนี่ยมีการพัฒนาร่วมกับ Garmin นะครับก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ ใช่ ไม่มีแน่นอน
ครับผมก็ติดตั้งได้เลยค้รับ
ตัวนี ไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์ครับแล้วก็เราก็สามารถ stream นะครับมาที่หน้าจอตัวนี้ในเรื่องของการนำทางได้
ใช่แล้วก็ในส่วนของ Connect ที่เป็นเรื่องของ เชื่อมต่อกับรถในเรื่องของดูข้อมูลรถก็ยังมีอยู่เช่นกัน
ใช่ครับผมดูผ่านระบบแอปพลิเคชัน Y Connect
ใช่
ครับผม
แต่ชอบนะมีแผนที่สักที
ครับ
ตอนนั้นที่เคยบอกไว้ว่าน่าจะมีแผนที่ให้เรา
ครับ
เวลาจะไปเที่ยวไหน
ครับ
ไปไหนมาไหนบอก
ครับ
สามารถบอกเรื่องของปั๊มน้ำมันได้ด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่ครับผม
น้ำมันจะหมดแล้ว
ใช่
เติมที่ไหนดี
ใช่ครับ
ใช้เลยครับใช้เลย
โอเคครับ
ครับและยังมีอะไรอีกเยอะแยะต้องบอกว่าเล่นไม่หมด
ได้ครับ ใช่ครับเยอะมากจริงๆครับ
ใครอยากรู้ก็ในงานเอ็กโป
ครับผมก็โอเคครับก็วันนี้ก็ สรุปข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเบื้องลึกเนี่ยเดี๋ยวจะ ลง detail รายละเอียดอีกทีนึงครับแล้วก็
อยากรู้อ่ะอย่าเพิ่งจบอยากรู้
อะไรครับพี่
วันนี้ขี่มาเป็นไงมั่ง
โหสนุกมากเพราะว่าในช่วงทางตรงเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงออกตัวเนี่ยตัวรถน่ะมันออกตัวนิ่มนะนิ่มแต่มีพลังใช่
นิ่ม แต่แรงใช่
มันไม่ได้ไปแบบกระแทกเราหงายหลังนะแต่ว่าตัวรถเนี่ยด้วยความที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเครื่องยนต์แบบสายพาน
นะฮะ
มันก็จะแรงแบบเนียนๆอ่ะ จนแบบว่าแป๊บเดียวอ่ะความเร็วทะยานขึ้นไปถึงเกือบ140กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ผมทำได้140
โอ้โหสุดยอด
ทางตรงนะแต่ว่าเจอตัวดัก
ใช่เขามีตัวดักความเร็วอยู่ซึ่งจริงๆความเร็วไปได้มากกว่านี้แต่ว่าพี่เขาก็อยากจะให้เราขี่ด้วยความเร็วที่พอประมาณพอเหมาะ
ความเร็วไว้ ไปได้มากกว่านี้ แล้วปลอดภัย
ใช่ครับ
และในส่วนของซาลอมเป็นไงครับ
สลาลอมพลิ้วจริงๆครับเพราะว่าเนื่องจากขาเราเนี่ยมีความกระชับกับตัวรถ
อืม
ที่เขาทำเว้า
อือฮึ
มันก็เลยขี่แบบพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยดีขึ้นขาเราไม่กางไง
ผลของโช้คอัพหน้าที่เปลี่ยนใหม่เป็นแบบสปอร์ต
ใช่ครับ
มีความรู้สึกว่ารถ
ควบคุม
ควบคุมง่าย
ใช่ แล้วเวลาเบรกหน้าเป็นไง
เนียนเข้าไปเลยครับเนียนปื๊ด
กดละเอียดเลยเนาะเพราะก้านเบรกเขาทำมาใหม่เนาะ
ใช่
ปรับองศาใหม่
ปกติอ่ะ จะต้องถ้าเป็นรถที่เกียร์
ครับ
เราต้องลงเกียร์ก่อนเข้าโค้งแล้วแต่งตัว
ครับ อืม
ตัวนี้แค่ยกคันเร่งบีบเบรกหน่อยเดียว
ครับ
มันสามารถเข้าโค้งได้สบายๆอ่ะ
อืมใช่ครับเมื่อกี้ผมได้แอบทดลองระบบ ABS เนี่ยก่อนจบเนี่ยผมก็เลยกำเบรกแรงๆเลยก็ตอบสนองไวครับพอ
นะฮะ
รถยังไม่ทันมีอาการเลยแต่ว่ากล่อง ABS เนี่ยสามารถ เขาเรียกอะไรอ่ะมันมีตอดนิ้วอ่ะ
อ่า
เราก็รู้ว่ากล่องเนี่ยทำงานแล้วโอ้ไวมากครับรถยังไม่เสียอาการนะครับแต่ว่า ABS เนี่ยทำงานให้เราแล้ว
อือฮึ ต้องบอกว่า XMAX 300 ตัวนี้ถึงแม้เครื่องยนต์300
ครับ
แต่ไม่ธรรมดา
ใช่ครับผมพิเศษ
มันไม่ใช่300ที่ เหมือนรุ่นเก่าๆ
ครับ
มันมีการปรับเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างมา
ครับผม
ใหม่จริงๆ
ครับ
ไม่ดูเหมือนจะเก่า แต่มันใหม่นะใหม่ทั้งหมดเลยใช่
โอ้มันใหม่ทั้งหมดเลย
ต้องถ้าใครอยากรู้ ใครอยากเจอตัวจริง
ครับ
ก็งานเอ็กโป
ครับผม
เขามีของดีในงานเอ็กโป
ใช่มีโปรโมชั่น
คือใครจองออนไลน์
ครับ
ก็ต้องมือไวกันหน่อย
ครับผม
9:59 นาทีก็เขาจะเปิดให้จองออนไลน์ ทีนี้คุณก็ได้ชุดแต่ง
ครับ
ทั้งหมด 6 ชิ้น
โอ้โฮ นี่ราคาพิเศษ
ในราคาพิเศษ
ใช่ครับ
แล้วราคาพิเศษเนี่ย คุณสามารถเอาไปโปะในเลือกในราคารถ
ใช่ ก็คือรวมเลยในไฟแนนซ์
ที่ ผ่อนกับไฟแนนซ์ได้
ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินไปก้อน
ใช่
ก็ไปรวมในราคาไฟแนนซ์
ใช่ ใช่แต่คุณต้องมือไวนะ
โอเคครับ ครับ
ว่าใครจะได้เพราะว่าแต่ละวันวันละ10
ครับวันละ 10คัน
คันเท่านั้น
ใช่ครับผม
โอ้
อ่ะ
ก็เจอที่งานเอ็กโปครับ วันนี้ก็
ครับผม
ข้อมูลคร่าวๆจากเราสองคน
ครับ
ก็ขอบคุณครับ ลาไปแค่นี้
ครับผม สวัสดีครับ